สวัสดีครับ เพื่อนๆ FC ทุกท่าน พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้ติดตามยอดวิวป้าถอนบ้านกกอกกับ 12 คลิปล่าสุด ข้อมูลวันที่ 19 พฤษภาคม 2564 จากคลิปที่ผ่านมา การดำเนินชีวิตของป้าถอนทำบุญใส่บาตรยามเช้า ดูแลสวนมัน เก็บเห็ด ทำกับข้าว ถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆ ผ่านไลฟ์สด และคลิปหลายๆคลิป เพื่อให้เพื่อนๆ FC ได้ติดตามเรื่องราวต่างๆ ของป้าถอนสำหรับ 12 คลิปนี้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราไปติดตามพร้อมกันเลยครับ คลิปแรก วันนี้อากาศ ยอดวิว 5,924 ครั้ง ยอดไลค์ 748 ไลค์ คลิปต่อมา เมนูวันนี้แสบๆ ยอดวิว 4,887 ครั้ง ยอดไลค์ 597 ไลค์ คลิปต่อมา เกิดทะเลหมอกอีก ยอดวิว 2,034 ครั้ง ยอดไลค์ 395 ไลค์ คลิปต่อมา ไปทำบุญกันเด้อจ้า ยอดวิว 1,502 ครั้ง ยอดไลค์ 269 ไลค์ คลิปต่อมาความสำเร็จของแม่ FC และทีมบ้านเรา ยอดวิว 3,265 ครั้ง ยอดไลค์ 458 ไลค์ คลิปต่อมา ร้อนกันไหมคะ ยอดวิว 5,721 ครั้ง ยอดไลค์ 662 ไลค์ คลิปต่อมา ไปแจกของน้ำกันเด้อ ยอดวิว 3,091 ครั้ง ยอดไลค์ 485 ไลค์ คลิปต่อมา เมนูเห็ดอีกวัน ยอดวิว 6,927 ครั้ง ยอดไลค์ 796 ไลค์ คลิปต่อมาแจกอาหารให้คนแก่ ยอดวิว 2,130 ครั้ง ยอดไลค์ 436 ไลค์ คลิปต่อมามาดูสวนมันเด้อ ยอดวิว 4,209 ครั้ง ยอดไลค์ 605 ไลค์ คลิปต่อมาสวัสดีตอนบ่ายๆค่ะ ยอดวิว 5,248 ครั้ง ยอดไลค์ 762 ไลค์ คลิปต่อมาเมนูแกงเปิดอีกแล้ว ยอดวิว 1,910 ครั้ง ยอดไลค์ 377 ไลค์ มาดูสถิติและแดชบอร์ดของช่อง YouTube อัปเดตข้อมูลเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2021 จำนวนสมาชิกผู้ติดตามช่องป้าถอนบ้านกกอกมีจำนวน 30,000 คน จำนวนผู้เข้าชมทั้งหมด 5,730,000 ครั้ง จำนวนการดูวิดีโอโดยเฉลี่ย 2,502 ครั้ง คลิปป้าถอนขณะนี้มีจำนวน 1,064 คลิป จากเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม 2021 จำนวนผู้ติดตามช่องป้าถอนบ้านกกอกมีจำนวน 29,900 คน ในวันนี้ก็เพิ่มขึ้นมาอีก 100 นะครับ เป็น 30,000 คน สำหรับการเข้าชมนั้น เมื่อวันที่ 13 มีจำนวนสมาชิกเข้าชมทั้งหมด 5,640,000 ครั้ง และในวันนี้จำนวนผู้เข้าชมเพิ่มเป็น 5,730,000 ครั้ง ถึงแม้ว่ายอดวิวจะมีลดลงบ้าง แต่สำหรับการเข้าชมช่องป้าถอนก็มีจำนวนเพิ่มมากยิ่งขึ้น โดยภาพรวมแล้วช่องป้าถอนก็มีจำนวนผู้เข้าชมที่ให้กำลังใจและสนใจในช่องป้าถอนมากอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับยอดวิวผู้เข้าชมส่งผลให้รายได้ของป้าถอน มีรายได้โดยประมาณต่อเดือน 35,988 บาท ซึ่งข้อมูลนี้เป็นการประเมินค่าของช่อง YouTube ส่วนรายได้จริงๆแล้ว จะได้เท่าไหร่นั้น ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่าง ปัจจัยสำคัญก็คือค่าโฆษณา ซึ่งในแต่ละคลิปจะมีโฆษณาเข้าทุกคลิป ยกเว้นคลิปที่ติดเหลือง ก็อาจจะไม่เข้าเลย แต่ก็มีส่วนน้อยครับสำหรับคลิปที่ผิดกฎ เพราะไม่สามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้ ในส่วนนี้ค่าโฆษณา หากมีผู้ติดตามเยอะๆก็มีโอกาสที่เพื่อนๆ FC และผู้เข้าชมที่สนใจจะเข้าไปชมคลิป และได้เห็นโฆษณา เมื่อเพื่อนๆ FC และผู้เข้าชม ชมโฆษณาให้ ก็จะทำให้รายได้สูงขึ้น หากเพื่อนๆสมาชิกและผู้เข้าชมท่านใดกดข้ามโฆษณา รายได้ที่จะได้รับก็จะลดลงสำหรับการสนับสนุนให้กับช่อง YouTube ไม่ว่าจะเป็นช่องป้าถอน หรือว่าช่องอื่นๆที่เพื่อนๆ FC ได้เข้าไปให้กำลังใจ หากช่วยชมโฆษณาให้ ก็เหมือนกับว่าท่านได้ให้เงินกับช่อง YouTube นั้นๆ ซึ่งไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับสำหรับการดูคลิป แล้วก็ปล่อยให้โฆษณาเล่นผ่านไป ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับ YouTube เป็นการให้จากเพื่อนๆ FC และผู้เข้าชมทุกท่าน ในการถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆ ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องราวที่มีความสนุกสนาน มีสาระบ้าง มีความสนุกสนานบ้าง ก็เป็นเรื่องราวของความชื่นชอบของแต่ละบุคคล ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เรื่องราวต่างๆ ของยูทูบเบอร์แต่ละคนที่ได้ถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆสู่เพื่อนๆ FC และผู้เข้าชม ก็คงจะได้รับกำลังใจกันตามความสามารถของแต่ละช่อง ซึ่งอาจจะมีความแตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นช่องเล็กช่องใหญ่ ทุกช่องก็ได้รับกำลังใจจากเพื่อนๆ FC ทุกท่านสำหรับช่วงนี้ ขอให้เพื่อนๆสมาชิกท่าน ได้ดูแลรักษาสุขภาพเพื่อให้ผ่านเรื่องการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่อออกจากบ้านไปพบปะผู้คนภายนอก รักษาระยะห่างอย่างน้อย 2 เมตร หมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ หากเพื่อนๆท่านใด ยังไม่ได้กดติดตาม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดในการติดตามข้อมูลสถิติของช่อง YouTube ที่ได้ติดตามในฐานะ FC เหมือนทุกท่าน ซึ่งเราได้ติดตามชมคลิปที่เราชื่นชอบ แต่เราอาจจะคิดไม่ถึงว่าคลิปแต่ละคลิปนั้นมีเพื่อนๆ FC ของแต่ละช่องมีความนิยมชื่นชอบช่องไหนบ้าง ซึ่งข้อมูลเหล่านี้จะบ่งบอกให้เรารู้ว่า FC ของแต่ละช่องมีความนิยมชมชอบในการถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆของยูทูบเบอร์หลายๆช่อง แต่ละช่องเป็นอย่างไรกันบ้าง ก็ต้องดูจากข้อมูลเหล่านี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ